10 เรื่องจริงใบเฟิร์นพิมพ์ชนกค่ะสำหรับ 10 เรื่องจริงที่น่าสนใจก็ต้องบอกเลยว่ายิ่งรู้จักยิ่งหลงรักเธอคนนี้เป็นอย่างมาก เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันได้เลยค่ะ ลำดับที่ 10 คือ ชื่อและนามสกุลสำหรับสาวใบเฟิร์นนั้นเธอมีชื่อจริงว่าใบเฟิร์นพิมพ์ชนกค่ะ และชื่อเล่นของเธอนั้นก็คือใบเฟิร์นอย่างที่หลายคนทราบกันดี 9 อายุจริง หลายคนนั้นอาจจะไม่รู้ว่านางเอกสาวสวยคนนี้แท้จริงแล้วเธอมีอายุเท่าไหร่สำหรับสาวใบเฟิร์นนั้นเธอเกิดเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2535 ปัจจุบันมีอายุ 30 ปีแล้วค่ะ เรียกได้ว่า 30 กำลังแจ๋ว 8 โปรไฟล์การศึกษา สาวใบเฟิร์นนั้นเป็นคนที่ใฝ่เรียนมาตั้งแต่เด็กๆ และเธอก็ได้จบปริญญาตรีจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ เอกการแสดงและกำกับการแสดงมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ 7. ผลงานสร้างชื่อ และแน่นอนว่าหลังคนต้องจดจำได้อย่างแน่นอน เธอนั้นโด่งดังมาจากภาพยนตร์เรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักค่ะ หลังจากนั้นก็ทำให้เธอมีผลงานออกมาให้ได้รับชมกันอย่างต่อเนื่อง 6. รางวัลการันตีฝีมือ เธอนั้นได้รับรางวัลนาฏราชสาขานักแสดงดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยม จากละครเรื่องลงไฟ และได้รับรางวัลนาฏราชสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม จากละครเรื่องใบไม้ที่ปลิดปลิว และยังมีอีกหลายรางวัลก็ต้องบอกเลยว่าปังไม่ไหวจริงๆเลยค่ะ 5. เจ้าแม่พรีเซนเตอร์ ก็ต้องบอกเลยว่าหากใครติดตามนั้นก็จะรู้ได้ว่า เธอนั้นเป็นนางเอกสุดฮอตที่งานนั้นปังมากค่ะ ในเรื่องของพรีเซนเตอร์ เธอนั้นก็กวาดเรียบไปกว่า 30 ตัวเลยค่ะ 4. ธุรกิจส่วนตัว นอกจากงานในวงการบันเทิงแล้ว เธอนั้นก็ยังมีธุรกิจส่วนตัวที่ต้องบอกเลยว่าเด็กๆชอบเป็นอย่างมากค่ะ เพราะเขานั้นทำร้านน้ำแข็งใสบิงซู มีชื่อร้านว่านมประจำชั้น ร้านของเธอน่ารักมากเลยค่ะ 3. รวยพันล้าน สำหรับสาวใบเฟิร์นนั้นเธอทำงานมาตั้งแต่อายุยังน้อยจนปัจจุบันอายุ 30 แล้วค่ะ ความฮอตของเธอนั้นยังไม่ลดลง ได้ขึ้นแท่นเป็นเศรษฐีนีรวยเป็นพันล้านแล้วค่ะ ค่าตัวของเธอนั้นไม่ใช่น้อยๆ 2. คบกับนายณภัทรค่ะ สำหรับปัจจุบันหลายคนก็ทราบกันดีแล้วว่าเธอนั้นเป็นนางเอกสาวโสดที่มีคู่จิ้นมากมาย แต่ที่จิ้นหนักมากก็คงจะเป็นพระเอกหนุ่มหล่อนายณภัทรต้องบอกเลยว่า ตอนนี้ได้ประกาศออกสื่อแล้วค่ะว่าจีบสาวใบเฟิร์นอยู่ 1. สร้างบ้านด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองค่ะ อย่างที่หลายคนทราบกันดีว่า เธอนั้นกำลังสร้างบ้านหลังแรกอยู่ในตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแล้วค่ะ ซึ่งบ้านหลังแรกด้วยน้ำพักน้ำแรงของเธอนั้นมีมูลค่ากว่า 80 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าเป็นนางเอกสวยที่ครบเครื่องและน่าติดตามเป็นอย่างมากค่ะ